สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็พบตามสัญญาว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆ หุ่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมคลิปที่แล้วนะครับก็ได้ดูหุ่นรถไฟรวมร่างครับเป็น 3 รูปแบบ 3 ตัว ซึ่งจะเป็นของรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมคลิปนี้ผมก็เลยไปหาของเก่าๆมาเล่นบ้างดีกว่าครับก็เป็นสไตล์การรวมร่างเหมือนกันครับเขาก็จะเป็นมาจากเรื่อง Transformer G1 Combiner นะครับผมก็เป็น 6 รูปแบบ 6 ตัวรวมร่างนะครับจะเป็นแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวเรามาชมกันครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบคุณอย่างยิ่งครับถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นดูกันที่บนแพ็คนะครับผมว่าก็เขียนข้อความอะไรบ้างนะครับผมข้างบนนะครับก็เป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นนะครับผมก็อ่านไม่ออกนะครับแต่ตรงนี้เขียนว่า Land Sea Air นะครับ Land Sea Air นะครับผมแล้วก็มีรูปโอ้โหเป็นรูปคล้ายๆเป็นรูปวาดนะครับผมสวยมากๆเลยครับเท่จริงๆนะดูสังเกตกระบอกที่กระบอกปืนนะครับจะเป็นรูปวาดมากกว่ารูปถ่ายนะครับตรงนี้ก็จะเขียนว่าเลข6นะครับผมซึ่งก็อาจจะแปลว่านะครับ6ตัว6รูปแบบรวมร่างนั่นเองนะครับผมนอกนั้นก็เป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นหมดนะครับผมนะฮะหน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสวยเท่จริงๆครับผมนี่ก็มีรูปต่างๆแล้วก็มีเครื่องบินตัวนี้แถมให้อีกลำนะครับผมเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะฮะตรงนี้ก็จะเขียนว่า Land Sea Air เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันตัวหนังสือติดกันนะครับบนปกก็มีแค่นี้เองฮะที่นะอันนี้มาดูด้านหลังปกนะครับผมด้านหลังปกก็เขียนเหมือนกันครับผม Land Sea Air นะครับผมก็จะเป็น 6 รูปแบบ 1 2 3 4 5 6 นั่นเองฮะสามารถที่จะเล่นแปลงร่างได้ 2 รูปแบบ แล้วก็เล่นรวมร่างได้ 1 รูปแบบนะครับผมนี่มีทั้งหมด 6 รูปแบบ 6 ตัว แต่ว่าการพิมพ์ภาพตรงเนี้ยเบอร์ไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่าไงนะ1 2 3 4 5 6แล้วก็อาจได้เป็นวิธีแปลงร่างก็ได้ครับเป็น1ขั้นตอนแต่ว่าเนี่ย มันไม่เห็นมีการแบบว่ารวมร่างเลยนะครับมีแต่รูปอย่างเงี้ยเป็นรูปหุ่นยนต์แล้วมาชี้ว่าเป็นเลข5ชี้เลี้ยวตรงนี้ตรงนี้เนี่ยฮะก็ไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ายังไงนะครับผมเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับเนี่ยมันไม่มีวิธีเล่นนะครับไม่มีวิธีเล่นนะครับไม่มีวิธีเล่นหมายถึงว่าไม่มีวิธีการรวมร่างให้เราดูนะครับผมนะก็เลยไม่มีวิธีการรวมร่างนะครับก็เป็นแบบนี้เองนะฮะ อันนี้วัดแพ็คให้ชมก่อนนะครับผมขนาดไหนครับแพ็คก็ประมาณเนี้ยนะฮะปืบนะฮะเป็นของเก่าเก็บนะครับผม อยู่ที่ประมาณสัก33เซนนะครับเนี่ย33เซนนะครับนะแพ็คนะครับความสูงนะครับส่วนความยาวจากซ้ายไปขวาความกว้างนะครับอยู่ที่ประมาณสัก24เซนหรือว่า23เซนครึ่งนะครับผมก็เป็นขนาดนี้เองนะฮะสวยเท่มากๆเลยครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาตัดแพ็คดูข้างในดีกว่าครับผมนะไม่เล่นไม่รู้นะครับผมของก๊อปสน็อกออฟนะครับหรือว่า bootleg toy นะครับผม ช่วงนี้ก็จะหายากหาชมยากครับเพราะว่าหาซื้อยากนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีใครนำมารีวิวนะครับผมก็เลยต้องนำมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับ นะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับผมของเล่นนะฮะ ก็อย่างว่านะฮะก็เราเล่นไปตามที่เราจินตนาการมันก็จะสนุกดีนะครับผม แน่นมากๆเลยครับ ข้างในนี่เหลืองหมดแล้วนะครับออกมาแค่ตัวเดียวนะครับผม หลุดเป็นชิ้นๆแง่ๆเลย นี่ฮะแกะออกมาแบบเนี้ย โอเคฮะ เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองระบบล็อกเขาคงจะให้เสียบเข้าไปเฉยๆแบบนี้ฮะเสียบดูก่อนครับผม หลุดก็เสียบเข้าไปใหม่ไม่ยาก ปุ๊บโอเคครับ แค่นี้เองฮะปุ๊บนี่มีตรงนี้ตรงนี้สุดจะหลุด ก็เสียบเข้าไปปุ๊บเรียบร้อยละ อันนี้คงเป็นมือก็หลุดก็เสียบเข้าไป จบแค่นี้เองนะครับผมเรามาดูเจ้า Land Sea Air นะครับผมว่าเขาจะ สูงขนาดไหนนะครับผม แต่จริงๆแล้วนะครับเขามาจากเรื่อง Transformer Combiner G1 นะครับผมชื่อว่า LANDCROSS นะครับ LANDCROSS ครับรวมเป็นหุ่นแบบนี้นะครับผม LANDCROSS นะครับผม มันแค่เสียบแล้วก็เสียบไฟใหม่นะครับ เล่นของก๊อปก็อย่างเงี้ยครับผม แต่ว่ามันก็ถูกดีนะครับผมก็หายากเหมือนกันนะฮะ จบเรียบร้อยนะครับผมแพ็คก็มีแค่นี้เอาแค่ก่อน โอ้โหก็สวยเท่ดีครับผม วัดขนาดให้ชมนะครับผมว่าขนาดไหนนะครับผมขนาดก็อยู่ที่สูงเนี่ยประมาณสัก19เซนถ้าเอาหัวก็อยู่ประมาณสัก18เซนนะครับ18เซน19เซนครับความกว้างของตัวนะครับอยู่ที่ประมาณสัก10เซนนะครับผมหน้าตาดูใกล้ๆครับผม เป็นครับสวยไหมครับผมนี่เป็นพลาสติกก็ไม่ถึงระดับกองแกงนะครับด้านหลังก็ประมาณนี้ฮะก็จัดท่าเล่นเอาตามใจเราชอบ พวกนี้เขาก็เป็นคล้ายๆแบบหมุนได้นิดหน่อยนะครับผมเนี่ย นี่ก็เป็นเครื่องบินมั้งเนี่ยฮะ6รูปแบบ6ตัวนะครับผม ด้านขาเป็นแบบนี้เอง เป็นระบบเสีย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 บเข้าไปนะฮะสวยดีนะฮะ นี่หมุนได้นะครับผมปุ่มจัดท่าทางโอเคมือขยับได้อย่างนี้ก็หมุนได้ก็โอเคแล้วครับผมนะฮะ เรามาเปรียบเทียบกับตัวรถไฟนะครับเพราะว่าสีสันเขาก็ใกล้เคียงกันก็สวยไปคนละแบบนะครับนะฮะนี่เรามาดูหุ่นตัวนี้ดีกว่าครับอ้าวมีหุ่นมีหัวหุ่นอยู่ข้างในนะครับผมนี่หมุนได้ตุ๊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  อันนี้คงจะแถมมาให้นะครับผมมีหัวหุ่นอยู่ข้างในแบบนี้นะฮะตรงนี้คงจะแปลงร่างได้มีเครื่องบินมีปืนให้2กระบอกตุ๊บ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 ตู้ตู้ตู้ขยับได้บึ้ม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 อ่ะนี่เรามาดูการแปลงร่างตัวนี้กว่า Transform เพราะว่าเขามาจาก Transformer G1 นะครับผมแปลงไงเอ่ยปึ๊บอ่ะยืดขาแบบนี้ มันก็ไม่มีวิธีเล่นอ่ะพับอย่างนี้จบนะนี่ก็คงพับอย่างนี้ แล้วก็คงจะตั้งแบบเนี้ยนี่เป็นมือปื้มปื้ม อ่ะให้ได้ครับผมให้ได้แล้วครับผม ปึ๊บปรับกล้องนิดครับที่ตัวหุ่นกันต่อนะครับผมว่าเขาจะเป็นแบบไหนนะครับผมเริ่มต้นกันที่ช่วงขานะครับช่วงขาตรงนี้ก็จะเป็นรถคล้ายๆแบบว่ารถบรรทุกอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็มีโลโก้นะครับคล้ายๆกับ ฝ่ายพวกดีเซปติคอนก็ฝ่ายผู้ร้ายนั่นเองครับนี้ก็จะเป็นขาตรงนี้หมุนได้นะครับแต่ตรงนี้เป็นข้อต่อหมุนไม่ได้นะครับก็อาศัยไปหมุนช่วงขาบนอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะแล้วก็ธรรมดานะครับผมก็เสียบเข้าไปแบบเนี้ยหลุดก็เสียบเข้าไปปุ๊บก็จะจบแค่นี้เองนะครับผมนี่ฮะเขาใช้ระบบเสียบเฉยๆนะครับผมไม่มีตัวล็อกอะไรมากมายนะครับแค่นี้นะฮะหมุนแบบนี้ได้นะครับผมส่วนตรงกลางลำตัวนี่หมุนไม่ได้นะครับแขนก็หมุนได้นะครับไหล่ขยับได้หัวนี่หมุนไม่ได้นะครับหน้าตาหุ่นก็ประมาณเนี้ยฮะสวยดีครับผมนะฮะ ของเล่นราคาถูกๆนะครับตัวหนึ่งไม่กี่ร้อยบาทนะครับผมแค่นี้เองนะฮะเดี๋ยวเรามาดูการที่ว่าถอดออกมามาดูหุ่นแต่ละตัวว่าเป็นแบบไหนด้วยกันนะครับผมอ่ะถอดรีที่ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมปึ๊บเนี่ยฮะก็จะได้เป็นหุ่นนี่นี่ก็ถอดช่วงขามานี่เป็นหุ่นนะครับผมหุ่นตัวเล็กตรงนี้หัวผุบไม่ได้ครับหน้าตาประมาณนี้นี่ก็เป็นแขนขยับออกมาแบบนี้ฮะตรงนี้ก็คงให้สไลด์ขึ้นแบบนี้แค่นี้เองครับจบเรียบร้อยนะครับผมหุ่นเขาก็อยู่ที่ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก7เซนนะครับผม7เซนนะครับความกว้างอยู่ที่2เซนนะครับผมหน้าตาก็น่ารักดีนะครับผมฮะหนึ่งตัวนะครับผมก็จะเป็นหุ่นนะครับ แบบนี้เองนะฮะ ปุ๊บถอดออกมาแป๊บ ยืนข้างๆจะยากนิดนึงนะฮะอ่ะอันนี้เราก็มาดูตัวที่2ก็คือถอดขา เหมือนกันครับถอดเท้านะครับแล้วก็ดึงตัวหุ่นออกมาแบบนี้ปุ๊บออกมาจบ ก็จะได้เป็นหุ่นตัวที่2คือเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็ใกล้เป็นรถบรรทุกเหมือนกันครับมีโลโก้ติดอยู่นะครับผมก็พับเข้ามาแบบเนี้ยง่ายดีเล่นง่ายครับไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมก็นิดนึงนะครับผมอ่ะนี่ต่อไปก็มาดูตรงนี้ส่วนลำตัวนะครับผมก็ถอดออกมาแบบเนี้ยเป็นชิ้นชิ้นชิ้นนี่ตรงนี้หน้าอกก็ถอดมาได้แค่นี้เองนะครับหน้าอกก็ถอดออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียงปึ๊บ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นก้วงกลางลำตัวก็คงจะถอดแบบนี้ ติดแน่นเหมือนกันนะครับผม แน่นปึกเลยฮะนี่แหละครับผมก็เป็น รู้สึกจะเป็นอะไรสักอย่างเป็นเครื่องบินนะฮะแต่ว่าเอาเป็นหุ่นก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้ของเขาจะมีรูอยู่ข้างในอย่างเงี้ยฮะมีหัวหุ่นกดเข้าไปออกมาแป๊บเขาก็หัวหุ่นเขาก็จะโผล่แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับผมปืบปืบพับขาพับปึ๊บ พับแขนปึ๊บปึ๊บออกมา แค่นี้เองครับผมน่ารักดีครับ จบละใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่ฮะตรงนี้ต้องหมุนแบบนี้นะฮะเนี่ยของเล่นไม่มีวิธีการแปลงร่างมาเราก็ต้องเล่นไปตามจินตนาการของเรานะครับผมอย่างนี้ต่อไปก็ตัวนี้แล้วกันนะครับผมเป็นช่วงแขนนะครับแขนสีแดง ถอดออกมา ง่ายดีตรงนี้ก็เป็นมือนะครับผมก็ถอดออกมาถอดมาเป็นชิ้นชิ้น นี่คงเป็นหัวรถก็คงจะหมุนแบบนี้ อันนี้ แบบนี้ดีกว่านี่ฮะปึ๊บเอามาหมุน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  ก็แปลกนะครับผม นี่หมุนไม่ได้ลงมาแบบนี้หมุนอย่างนี้โอเคนะฮะ <laughs> น่ารักดีครับผมนะหุ่นแปลกๆแบบนี้นะครับด้านหลังก็ประมาณนี้ฮะต่อไปมาดูแขนนี้นะครับผมปึ๊บออกมานะครับผมก็เหมือนกันครับเอามือออกนะครับผม นี่หุ่นอะไรเอ่ยคล้ายๆกระสวยอวกาศนะครับผมก็หมุนเข้าไป ตรงนี้คงพับไปพับมาได้นะครับผมนี่พับไปพับมาได้ พับยังไงเอ่ยอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้มากกว่านะครับผม สไลด์ออกมาครับ สไลด์ออกมา ธรรมดาครับของเล่นก๊อปสน็อกออฟของจีนก็จะยากเนี่ยครับผมหมุนได้ก็ดีแล้วครับผมหน้าตาหุ่นก็เป็นมานะฮะหัวหุบไม่ได้นะครับขาก็เท่ดี1 2 3 4 5แล้วครับผมต่อไปมาดูกันตัวที่6ตัวสุดท้ายนะครับผมนี่หัว หุ่นเท่ดีครับผมฮะสวยดีครับผม ต่อไปก็เอานี้ออกแป๊บกลางนี้ปุ๊บ นี่ฮะ ปึ๊บกลางขาออกแป๊บนี่หัวหุ่นเขาอยู่ข้างในจริงๆครับผมเนี่ยเราก็ดันออกมาแบบนี้ปุ๊บก็จะขึ้นมาอย่างนี้ฮะพับลงได้ปุ๊บเนี่ยพับขึ้นไป ปุ๊บออกมา นี่ครับ ตัวที่6นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับผมท่านใดรู้จักก็กรุณาแนะนำนะครับผมนี่ประมาณขนาดนี้ เสร็จแล้วครับผมก็มี6รูปแบบ6ตัวนะครับเป็นแบบนี้เองนะฮะ เรียงให้ดูชัดๆนะครับผมจะได้รู้ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับผม นี่6รูปแบบ6ตัว นี่แค่นี้เองแล้วก็มีพวกขาพวกหัวของเขามีมือนะครับ อาวุธนี่ถอดมาได้นะครับผมก็เป็นปืนหนึ่งกระบอกตรงนี้ก็มีมือ มีปืนหนึ่งกระบอกครับผม นี่แค่นี้เองครับผม จบแล้วครับก็จะเป็นแบบนี้เองครับ5รูปแบบไป6รูปแบบนะครับผมต่อไปเรามาดูเป็นร่างรถกันดีกว่าครับว่าเขาจะเป็นแบบไหนครับ ก็มาดูร่างหุ่นนะครับผมแต่ละตัวก็จะสวยไปคนละแบบนะครับ ดูใกล้ๆนะครับผมฮะ สีสันแตกต่างกันฮะเข้าท่าดีนะครับผม แล้วครับผมนี่เดี๋ยวเรามาดูร่างรถกันดีกว่าครับผม แปลงร่างแล้วก็จะเป็นยานพาหนะรูปแบบต่างๆนะครับ ผมว่าก็สวยเท่ดีนะครับผมตัวเล็กๆน่ารักเลยนะครับผมก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์ก็สวยอวกาศแล้วก็เป็นรถแปลกๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินนะครับผมแล้วก็มีรถบรรทุก แล้วที่สำคัญนี่เรือนี่เท่มากเลยแปลกไม่เหมือนใครครับ อันนี้มีกับรถนะครับผมนี่นะครับผมของเล่นนะครับแปลกๆ6รูปแบบ6ทุกตัวรวมร่างกันได้นะครับ Transformer G1 LANDCROSS นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับของเล่นเล่นสนุกสนุกมีความสุขทุกวันนะครับผม สวัสดีครับ